เด็ดกะเพราเปิดใหม่สาขาสายไหมกะเพราของจริงสูตรโบราณแท้ไม่ใช้ผงชูรสปรุงกันแบบสดๆเมนูต่อเมนูผัดแบบไฟลุกกลิ่นฉุนกันไปเลยเมนูอร่อยครองใจคนที่ชอบกินข้าวตามสั่งไปร้านอาหารทีไรชอบสั่งข้าวกะเพราตลอดวันนี้เจได้อยากแนะนำร้านกะเพราเจ้าเด็ดที่จัดว่าเด็ดจริงอร่อยแซ่บจัดจ้านเข้มข้นตามชื่อร้านเลยค่ะและเมนู signature ของเขาต้องมากินที่นี่ที่เดียวเจ๊คัดมาแล้ว4เมนูเมนูแรกข้าวกะเพราหมูสับบวกไข่ข้นเมนูนี้ห้ามพลาดกะเพราหมูสับผัดจนได้รสเผ็ดแซ่บจัดจ้านพร้อมกลิ่นเครื่องกะเพราหอมๆโปะลงบนข้าวไข่ข้นร้อนๆบอกเลยว่าเข้ากันมากๆเลยค่ะและยังมีข้าวกะเพราเนื้อบวกไข่ออนเซ็นกะเพราเนื้อโคขุนที่ใช้เนื้ออย่างดีบวกกับไข่แดงเยิ้มๆที่ช่วยตัดความเผ็ดได้ดีไหนจะข้าวกะเพราเบคอนรมควันใครจะรู้ว่าเครื่องกะเพราแบบนี้จะสามารถปรับรสชาติของเบคอนให้กลมกล่อมได้ขนาดนี้โดยที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยค่ะทั้งหอมกลิ่นลมควันเนื้อเบคอนชุ่มฉ่ำชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมากๆและข้าวกะเพราผัดไข่เมนูที่ไม่เหมือนใครหากินที่ไหนไม่ได้ต้องมากินที่นี่เท่านั้นรสชาติความนัวของไข่กับกลิ่นของกะเพราต้องยกมงให้เลยค่ะเรียกว่าเรื่องกะเพราร้านนี้เขาสุดจริงราคาเริ่มต้นที่59 บาทสามารถไปลองกันได้ที่ร้านเด็ดกะเพราเปิดใหม่สาขาสายไหมสั่งผ่าน Grab Line Man และ Robinhood ได้เลยติดตามได้ที่เพจ Facebook ร้านเด็ดกะเพราได้เลยค่ะสายกะเพรา lover พลาดไม่ได้นะคะ